ครับสวัสดีครับ พบกับผม ช่อง ลักกี้ Channel ครับ มื้อนี้ ว่าจะพามาเบิ่ง เพิ่นเบิกมันครับ เบิกมันออก เบิกมันเอาหญ้าครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง ตอนนี้เพิ่นเบิกได้หลายคลองละ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งวิธีการเบิกมัน ใส่รถไถหน่อยครับ ใส่รถไถหน่อยเบิกเอา เบิกออกแล้วก็ เดี๋ยวถิ่มไว้ให้หญ้ามันตายแน่เดี๋ยว ใส่ปุ๋ยแล้วกบเข้าใหม่ครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่ง เพิ่นเบิก ว่าเป็นลักษณะจั่งใด เราไปเบิ่งกันเลยนะครับ ครับนี่ครับ ที่เบิกมัน แต่รถไถเพิ่นจะฝุ่น นี่เป็นร่องที่เพิ่นเบิกแล้วครับ จะประมาณนี้ครับ หญ้าก็สิตายแน่ สิเหลือก็เหลือหญ้าบริเวณคูนี่ครับ หญ้าบริเวณคูนี่สิเหลืออยู่ แต่ว่าพอกบเข้าแล้วมันก็จะกบ หญ้าตัวนี้ไว้ เดี๋ยวตอนนี้เพิ่นเบิกครับ เดี๋ยวให้รถเพิ่นมากัน ตอนนี้รถเพิ่นอยู่พุ่น บริเวณรอบๆครับ ร่องนี้ยังบ่เบิก ตรงกลางยังบ่เบิก รถกำลังมา นี่มันประมาณเดือนหนึ่งครับ มันปลูกได้เดือนหนึ่งแล้ว เกิด เกือบ 100% อยู่ครับ ปลูกถึกช่วงมันแน่มัน ปลูกพอดีฝนตกมากก็ปลูกเลย เสียบปลูก ประมาณปลายเดือน กุมภา ปลายเดือนกุมภาก็ปลูก เบิ่งเดี๋ยวพาเบิ่ง ตอนนี้เบิกออกแล้วครับตอนนี้ หาบ่ฝีมือกับความครับ มันแคบ <laughs> ล้อมันแคบ เดี๋ยวต้องระมัดระวังแน่ โอ้ห่างข่อยพอดีเหยียบต้นเลยได้นะนี่ <laughs> พอดีเหยียบเลยนี่กว้างอยู่นี่ร่องกว้างอยู่
ของมันน่ะสิแรงแล้ว
บ้า
ตัวเหยียบก็มีเว้ย
บ้า
ตัวเหยียบ
<laughs> นี่ยังมาร่องกว้างอยู่เลยตัวนี้ เป็นผานแบบดัดแปลงครับหัวหมูหน่อยเป็นหัวหมูน้อยๆ ดัดแปลงมาใส่กับรถไถครับ แล้วก็ตอนกบเข่าสิใส่หัวหมู เป็นตัวใหญ่ครับตัวเดียวอันนี้มันมีสองตัว ฝั่งซ้ายฝั่งขวาแต่ว่าตอนกบเข่า มันจะมีหัวเดียว สาดขึ้นทั้งคู่เลยครับ นี่ต้องเว้น ไปข้อหนึ่งแล้วก็เว้นข้อหนึ่ง เพราะว่าล้อมันแคบมันต้องใช้ การเลี้ยว ที่กว้างเลี้ยวแคบร่องต่อร่องบ่ได้ครับ ต้องเว้น ไปข้อหนึ่งต้องเว้นข้อหนึ่ง นี่ก็ใกล้แล้วตอนล่าง ขาประชำนาญในกับความครับ ล้อมันแคบ เมตรกว่าเมตรกว่า ต้องเว้นไว้แถวหนึ่ง กลับไปก็ต้องเว้นอีกแถวหนึ่ง แถวแต่ว่าคลองอะสองคลอง เว้นแถวหนึ่ง เหยียบพอดีเหยียบมันเลยเหรอครับ ต้นต่อต้น ก็ดีครับกับ ก็แต่ก่อนใส่ยาฆ่าหญ้า ใส่ยาฆ่าหญ้าแล้วช่วงส่ำนี้มันตาย ยาฆ่าหญ้าถืกแล้วมันตายหญ้าบ่ตายครับแต่มันตาย ก็เลยเปลี่ยน หาวิธีมาเรื่อยครับ ตอนนี้ก็ได้ผานมา อ้ายไปซื้อผานมาลองเฮ็ด ตัวนี้เป็นของอ้ายครับ เดี๋ยวของผมอยู่ท่อนข้างบน ต่อจากเพิ่นเดี๋ยว เอาไปกบของผม นี่แหละครับเหลือ หนึ่งสองสามสี่ เหลือสี่แถว สี่แถวเป็นมันห้วยบงครับตัวนี้ แต่ตัวนี้นี่ เสียบแล้วมันบ่เกิดครับตัวนี้ จะเสียบใหม่ มื้อนี้เอาลำมันมาอยู่ เดี๋ยวมื้อนี้มาเสียบใหม่ เอาลำมันมาเสียบ ฝนมันตกดูครับตัวนี้ลำมันถิ่มไว้โดนนำ ลำมันถิ่มไปโดนแล้วมันฟาวกลาง เป็นหัวอยู่กลางเลย นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะอัดคลิปลงให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ว่ามื้อนี้ก็ไถหลายอยู่ เดี๋ยวจะทยอยเอาลงให้เบิ่งเรื่อยๆ เกี่ยวกับการปลูกมัน การ ไถการเบิก นี่ก็เบิกออกแล้วก็ เหลืออีกหลายไร่อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะทยอยเอาลงเรื่อยๆลงเรื่อยๆ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไป